สวัสดีครับ P B Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนะครับ รับสมัครแวนการ์ด D พรีเมียมออนไลน์อ่าก็ฟังไม่ผิดนะครับผมมาถึงการแข่งพรีเมียมที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับ เพราะว่าพรีเมียมเนี่ยน่าจะมาแทนแวนการ์ด V Format กันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยคนที่เล่นพรีเมียมแล้วก็เป็นโครง V อยู่แล้วนะครับผมมันการที่เสริมพรีเมียมได้เสริม stride เสริม trigger ของภาคแวน D ไปได้เนี่ยก็น่าจะทำให้แวน V ที่ว่าน้องๆมี deck เนี่ยต่อยอดไปเล่นสู่ระดับประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนนะครับน้องๆจะเห็นกันแล้วว่า จะมีการวางจำหน่ายพรีเมียมในรูปแบบของ My Turn นะนั่นคือ ดี พี เอส ศูนย์หนึ่ง กันในเร็วๆนี้นี่เองนะครับเป็นรูปแบบ My Turn นะก็น่าจะเป็นการแยก clan เหมือนแวน V แหละครับนะครับเป็นการแยก clan เหมือนแวน V ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะขายเป็นเซตขายเป็นแพ็คอะไรยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมและก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นการดัน for Premium Format เนี่ยมาเป็นอันดับสองรองจากแวนการ์ด D กันแล้วนะครับผมก็ต่อยอดกันยาวๆนะครับผมไอ้คำว่าพรีเมียมนี่ไม่ได้หมายความว่า V จะหมดคุณค่านะครับอย่างที่บอก V ก็ยังจำเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวก promo หรือว่าตัวฐานเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นโครง V กันทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับเราจะมาแข่งในวันพฤหัสบดีนะครับผมอ่าเวลาทุ่มสิบห้าเนี่ยไม่เกินทุ่มสิบห้าทุกคนต้องมารายงานตัวนะครับเราจะเริ่มแข่งรอบแรกไม่เกินทุ่มครึ่งนะครับผมเพราะว่ามันจะมีคิวน้องๆรอส่งของอยู่นะครับตอนแรกก็ว่าจะแข่งวันศุกร์นะครับแต่พอเรามาวันพฤหัสเนี่ยเผื่อถ้าเกิดว่าเราส่งของให้น้องวันศุกร์ได้เนี่ยก็จะถึงน้องๆทันวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับอ่าก็แค่นั้นเองนะครับลองดูขยับเวลาให้เร็วขึ้นเพื่อที่น้องๆจะได้ไม่นอนดึกกันนะครับผมโดยที่เราจะรับสมัครกันเพียงแค่แปดคนเท่านั้นนะครับผมแปดคนเท่านั้นค่าสมัครก็อยู่ที่คนละห้าสิบบาทนะครับผมอ่าการที่ว่าเราไม่ได้รับเกินสิบเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย promo ที่เราแจกจะเป็นซีรีส์แวน V นะครับอ่า promo แวน V เนี่ยจะเอามาแจกในพรีเมียมนะครับส่วนแวน D เนี่ยเราแจกไปหมดแล้วนะครับผมไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่ promo ของแวน V นะครับผมอันนี้แจ้งให้น้องๆทราบกันทุกคนนะตรงนี้กันเลยนะครับผมนะครับก็จะแข่งในระบบ switch round นะครับผมแปดคนเนี่ยจะอยู่ประมาณสามรอบนะครับประมาณสามรอบแค่นั้นนะครับแข่งทุ่มครึ่งเนี่ยก็ไม่นานนะครับไม่น่าเกินสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับรวมทั้งอาจจะต่ออีกนิดหน่อยเพื่อที่จะเลือก promo กันนะครับ promo เนี่ยจะได้คนละหนึ่งแบบแบบละสี่ใบกันไปเลยนะครับผมอ่า ได้กันจุกๆไม่ต้องเลือกไม่ต้องอะไรนะครับโดยที่อันดับหนึ่งได้เลือกก่อนนะครับผมอันดับหนึ่งได้เลือกก่อนแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หกตามลำดับโดยเราจะอิงอันดับจากในแอป เค เค Card Fight ซึ่งแน่นอนว่าน้องๆที่จะมาสมัครก็ต้องสมัครผ่านแอปสีม่วงของ เค เค อันนี้นี่เองนะครับผมอ่าก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการสมัครให้ท้ายคลิปนะครับผมอ่าก็เป็นคลิปสั้นๆใครไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยทักถามในแชทของเพจร้านได้นะครับผมมุมกล้องขออนุญาตให้น้องๆโชว์ให้เห็นทุกอ่าทุกโซนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน Extra Deck โซน Drop Drop Zone เอยหรือว่ากองการ์ดเอยขอให้น้องๆซื่อสัตย์แล้วก็ให้ได้เห็นกันทุกโซนด้วยนะครับผมก็เป็นครั้งแรกกันนะครับคิดว่าอ่าหลังจากนี้ทุกเดือนก็จะมีดี Premium Format ให้น้องๆได้แข่งออนไลน์กันส่วนจะเป็นวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยแล้วแต่รอบนะครับแต่รอบนี้ขอเป็นวันพฤหัสก่อนแล้วก็จำนวนคนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ promo ที่ทาง เค เค แจกมาแต่ละเดือนนะครับอ่าก็มาลุ้นกันนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามแชทมาได้นะครับเงื่อนไขอะไรยังไงก็ลองถามกันมาได้โดยเราจะส่ง promo ก็ต่อเมื่อน้องๆแข่งครบสามครั้งหรือน้องๆสั่งสินค้านะครับผมเราจะส่งพร้อมกันนะครับถ้าแข่งครั้งเดียวเนี่ยเราไม่ได้ส่งให้นะครับก็แจ้งกันมาณตรงนี้นะครับใครฟังมาถึงณจุดๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ้าของร้านเพื่อเป็นกำลังใจกันสักนิดนะครับผมอ่าจะได้เราจะได้มีกำลังใจทำช่องแล้วก็มีคลิปดีๆลงให้ทุกวันเลยนะครับช่วงนี้คลิปแวนดีเนี่ยโอ้โหแบบมาแรงนะครับมาแรงก็สามารถไปดูกันได้นะครับแต่ละคนเช็คโมมีปาฏิหาริย์อะไรยังไงเนี่ยอัปเดตกันทุกวันนะครับช่วงนี้มีเซอร์ไพรส์อัพตอนเที่ยงคืนซะด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเข้ามาในแอป เค เค Card Fight นะครับผมอ่าเราก็จะอยู่อันแรกเลยเพราะว่าเราเพิ่งอ่าทาง เค เค เพิ่งอนุมัติไปนะครับผมหรือถ้าเกิดน้องๆหาไม่เจอแล้วเนี่ยก็เลื่อนมาวืดๆหรือว่าจะเป็นโทรโข่งนะครับโทรโข่งแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับงานแข่งนะครับติ๊กที่งานแข่งปั๊บเราก็จะอยู่อันแรกเลยหรือว่าถ้าเกิดไม่เจอก็อย่างที่บอกเลื่อนๆอีกนะครับผมเลื่อนๆฟึดๆติ๊กเข้าไปนะครับผมอ่าสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะยี่สิบเก้าเวลาหกโมงเย็นนะครับแล้วก็อ่าทุ่มสิบห้าเนี่ยเราจะเริ่มรายงานตัวแล้วก็ประกบคู่กันแล้วนะครับผมอ่าค่าสมัครก็นี่ตามนี้เลยครับห้าสิบบาทเออแข่งแบบรูปแบบสวิตลาว promo ที่แจกก็เป็น promo ประจำเดือนการส่งก็จะส่งด้วยแฟลชหรือปอนอนะครับผมแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับผมกดที่สมัครแข่งนะครับผมติ๊กที่ชำระที่ร้านนะครับผมหลังจากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับแล้วก็ยืนยันการสมัครกดค้างสองวินะครับก็สามารถเป็น เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็รอเจ้าของร้านอนุมัติ โดยที่น้องๆโอนเงินผ่านอ่า จะมีบัญชีที่ต้องโอนนะครับ แล้วก็ส่งมาในแชทก่อนนะครับ พอเรา อนุมัติแล้วนะครับ ก็พี่ก็จะไปอนุมัติในแอปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นขั้นตอนประมาณนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องบอกน้องๆก่อนว่ารับสมัครกันตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า คนแล้วนะครับ เหลือพื้นที่ให้ลงอีกประมาณไม่กี่คนแล้วนะครับอ่าประมาณสักสามคนนะครับ ไม่เกินนี้เพราะว่าก่อนที่เราจะลงประกาศคลิปเนี่ยนะครับ ก็คนที่เห็นการแข่งเนี่ยก็กดสมัครมาก่อนแล้วนะครับผมก็ใครที่ มีแวนวีนะครับ มีพรีเมียมเนี่ยลองกดเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ร้านเราก็ถือว่ามีเป็นร้านประจำที่มีแข่งทุกเดือน แล้วก็น้องๆ พี่ๆที่มาเล่นทุกคนเนี่ยนิสัยดีกันแน่นอนนะครับ ก็สามารถมาทักมาทายกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ
Battle Fury, Blade Fury.